สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม free styles พรานเดี่ยว จะพาเพื่อนๆมาตกปลาที่คลองประแสแห่งนี้ครับ นี่ครับภาพบรรยากาศคลองประแสครับ เรือจอดกระเรียงรายเลยครับ บรรยากาศน่าตกปลามากเลยครับ แต่เป้าหมายที่เราจะไปตกกันวันนี้คือ บ้านติดคลองนะครับ ที่ว่าหลังบ้าน จะอยู่ติดกับคลองและตกปลาได้เลยครับ มีการยกยอเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นกับผมที่ฝาครับว่าจะได้ปลาอะไรกันบ้างครับ ไปกันครับ ครับนี่คือการยกยอของคนปากน้ำประแสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างครับ อ๋อ เป็นเคยตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับ เราอาศัยเน้นยกหลายเที่ยวนะฮะ ยกแล้วก็เอามาต้มตากแบบนี้ครับ ไว้ทำกะปินะฮะ ทำกุ้งแห้งได้หมด อันนี้วางไปแล้ว เดี๋ยวมาดูยอนี้ดีกว่าครับกำลังยกอยู่พอดีครับ ว่าได้เยอะหรือเปล่า
นี่มันค่อยคนละโอ้ยกุ้ง
กุ้ง บอยกุ้งกุ้งออกไหนแล้ว
อันนี้เอากุ้งขึ้นไปก่อนครับทำเหยื่อตกปลาครับ
โอ้ยกุ้งตัวสวยด้วย
เออกำลังเลย
บอยกุ้งขาวตัวนี้เร็วสองตัวนี้เร็ว
ตักกุ้งนะครับตักกุ้ง
ร้อนตีนครับ
ไหนอีกตัวหนึ่ง
ไว้ทำเหยื่อตกปลานะครับ
ไม่ต้องซื้อครับผมงานนี้
ไม่ต้องซื้อเหยื่อเลยครับอาศัยกุ้งเป็นแถวนี้เลยครับ
แล้วไงครับกลับแวะตลาดครับ
กุ้ง
ครับนี่อีกหนึ่งอันครับ ดูครับยอนี้ได้อะไรบ้างครับ
มีกุ้ง
โอ้ได้กุ้งหลายตัวเลยครับ
โอ้ยนี่มีหลายตัวปะ ไปเดินไปหา
นะครับ ผมดูด้านนี้ครับ
ไปหลายตัวปะ
โอ้เสียวไม้หักครับ
โกโปกันน้ำไม่เป็นไรครับ
อันตรายครับแต่คนไม่กันน้ำนะครับ
กันหน่อย
โอ้นี่ได้กุ้งหลายตัวครับทำเหยื่อครับ
โอ้เลยอ่ะ
ปลาก็ได้ฮะ
ตัวสวยนะพี่นะ
นี่ครับบรรยากาศริมน้ำปากคลองประแสครับ บ้านอยู่ติดคลองเลยครับบ้านหลังนี้ เลยมาอาศัยตกปลาครับ บรรยากาศโคตรดีเลยครับแถมเจ้าของบ้านก็ใจดีด้วยครับให้เรานั่งตกปลาอย่างสบายใจครับ
เราหรือหิวเนี่ย
ครับเป็นท่าเรือจอดครับ น่าอยู่มากครับ นี่ครับเจ้าของบ้านใช้ เบ็ดกระป๋องครับ ตก อยู่ ชานบ้านเลยครับ บ้านอยู่ติดทะเลก็ได้เปรียบอย่างนี้แหละครับ รอบปลาเก๋าครับ ปลาที่เขาขังนะครับที่ได้มาเมื่อวานนะครับ ขังเป็นครับไว้มาทำกิน
ไง
โอ้นี่ครับ ตัวสวยๆเลยครับยังเป็นอยู่เลยครับก็ขังไว้ครับ ปลายังไม่ได้ครับตกปลาไม่ได้ก็ต้องหาอะไรดูไปก่อนครับ นี่ครับ
เนี่ยเขายอเดี๋ยวจะไปใส่ ถังใหญ่
เดี๋ยวเขาจะแยกไปใส่กระชังใหญ่นะครับชุดนี้ ปลาเก๋าทั้งนั้นเลยครับ ไซส์นี้เอาไปเลี้ยงได้นะ สำหรับคนที่เลี้ยงปลาเก๋าขายฮะ
นี่นะครับ
ติดแล้วครับโอ้
ดูนะครับ
เฮ้ยอย่างร้อนครับ
หมังเว้ยหมังเว้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่นะครับ
พันเบ็ดครับ
บุญร้อนตีนครับผม
มันเป็นแล้วครับ
โอ้ปลาอะไรครับโอ้สู้หัวใจครับ โอ้
นี่นะครับ
โอ้โห
เกยครับ
เกยนะครับ นี่นะครับ
โอ้ยนี่ครับ
ได้
ได้แล้วครับ
เนี่ย
นี่นะครับ
โอ้ย ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ
นี่นะครับ
โอเคครับ
โอ้โห
จับพรานเดี่ยวนะครับนี่นะครับ
ประสบความสำเร็จแล้วครับ
แหม
โอ้เยี่ยมครับตัวนี้
เดี๋ยวต้องถืออย่างพี่เดียวต้องถืออย่างนี้เอาออกมาจากสวิง
เราได้ปลากินครับ นี่ครับ
นี่นะครับ ดูตัวนะครับ
งานวันนี้
โอเคครับผลงานตัวแรกครับ
พรานเดี่ยวแพ้นะครับ ใครได้ก่อนแพ้
ตามไปลุ้นตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ
งานสองคันแล้วนะ
เร็วตัวที่สองครับ ดูในน้ำเลยครับ
ระวังข้ามเบ็ดเด้อ
โอ้โห เดี๋ยวจะพันเบ็ดครับ
ดูนะครับ
โอ้โหจะพันเบ็ดครับ ตัวที่สองครับ
นี่นะครับ
โอ้ยตัวเล็กกว่าตัวที่แล้วครับแต่ก็หมานอยู่นะครับเหยื่อยังอยู่นะครับ
นี่นะครับ
โอ้ย
นี่นะครับ
เอาใหญ่เว้ยตอนนี้เว้ย
ฮอตครับฮอตครับ
นี่นะครับ
ตัวที่สองครับ
คนถ่ายล้อตีนแล้วครับ
ไปครับ ได้ตัวครับ ตากล้องเอามาใกล้ๆเลยครับ โอ้ ปลาอะไรครับ โอ้ย ไอ้กดครับ โอ้ย ตัวสวยเลยครับ
นะครับปลากรดปลากรด
ปลากดครับ
วันนี้
ปรากฏว่าเรายังไม่ได้เลย
ตัวที่สามครับ
นี่ครับผม
เน้นซะหน่อยนะตัวที่สาม
ประสบความสำเร็จแล้วครับวันนี้ครับได้3ตัวซ้อนแล้วครับ
เน้นนะครับ
นี่ครับ มาดูก็ใช้เบ็ดมือครับ
เราไปตกปลาไทยเป็นฝรั่งนู้นนะอายเขา
ตกปลาครับ เบ็ดฝรั่งสู้ไม่ได้นะครับแป๊บเดียวฉวยเลยครับ นี่ครับนี่ครับ
หลุด
ฉวยครับ
มีรอยเหยื่อไปหา
ใส่เหยื่อไหมครับ น่าสนุกครับบรรยากาศแบบนี้ครับ ตกปลาอยู่กับบ้านนะฮะหารายได้อยู่กับบ้านได้สบายครับ ไหนจะยกยอไหนจะตกปลาวางเบ็ดวางรอบได้หมดครับ ริมคลองครับสายน้ำแห่งชีวิตครับ โอ้โดนแล้วครับมาหลุดอีกครับโอ้ยลุ้นครับ
เอ๊ะแพ้กล้องไงวะน่ะ
หลุด
เจอกล้องไหนหลุดเฉยอ่ะ
เหยื่อมใหญ่
บรรยากาศสนุกสนานมากครับ เบ็ดฝรั่งไม่สนุกเท่านี้นะครับใช้เบ็ดมือครับ มาถ่ายใกล้ๆเห็นจะๆเลยดีกว่าครับว่ามันสนุกขนาดไหนครับ ตกปลาท้ายบ้านครับริมคลองครับ ไม่มีอะไรจะสุขเท่านี้แล้วครับหาเงิน ก็หลังบ้านเนี่ยครับ โอ้ติดแล้วครับ มาลุ้นครับมา ลุ้นครับคนไทยลุ้นตามเลยครับ
ปล่อยลงไปนะเปิดไปเปิดตรงนี้ตัวเดียว
โอ้ย
เรียกปิดเรียกปล่อยออก
หลุดได้
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
ขวัญจับเอ็นด้วยจะได้รู้
ไม่หมุนลงไปอีก อ๋อจับไว้เอางั้นเลยนะ
มานี่ดีกว่า ง่ายดิ
อย่างนั้นเลย
สนุกสนานเลยครับตกกันหลายกลุ่มครับ
กัน
หลายคน
ตั้งกู
เอาไปตั้งเลย
บรรยากาศแบบครอบครัวครับ
มันต่อดึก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 อุ้ย
มาต่อกระตุกแรงไง
ตอนเราก็ถึงนี้
ตุกขึ้นเลย
ยังจะนำช้าๆกันได้อ่ะ
ไปยกกันไปไหนนี่เราทำแบบนี้
ได้อะฝั่งนี้
เดี๋ยวเอาเบ็ด
ฝั่งนู้นก็ยกยออยู่นะครับโอ้โห
เกี่ยวปลาเนี่ยแหละ บอย
รอบบ้านเลยครับมีแต่ยอครับ
เบ็ดเกี่ยวทำไทย เดี๋ยวเราเบ็ดเกี่ยวทายแล้ว
สนุกมากเลยครับมาบ้านหลังนี้ครับ
ปลาแข็งเกินอ่ะ
เฮ้ยไม่แข็งแล้วเนี่ย
ไม่เหลือเลย
ได้ไหมครับ
อ่าน
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วครับโอ้ยนี่ครับโอ้ย
เออโชว์ไม่โชว์
ได้คางดำมาครับ นี่ครับเดี๋ยวยกยอหาเหยื่อก่อนครับเหยื่อหมดครับ
ยกยอปอปั้นครับ
เหยื่อเราหากันแบบนี้เลยครับ เช็คดูในยอเลยครับ ว่ามีกุ้งทำเหยื่อไหม ลองเช็คดู
ยกยอปอปั้น
ไม่มีกุ้งเลยเคยก็ไม่มี
มีไหม ไม่มีครับงั้นตามไปดูยอต่อไปครับ
อันอื่น
เดี๋ยวเช็ค
ยกยอปอปั้นครับ
อีกอันดีกว่าครับ
อัน
ร้อน
เดี๋ยวดูอันนี้ดีกว่าครับมีกุ้งไหม ตอนนี้กำลังขาดเหยื่อเลยครับ
ตกปลาได้ของอย่างขันเหยื่อ
โอ้ ไม่เห็นเลยครับ จอบังครับ
มีกุ้งเอ้ยมีกุ้งตวง
โอ้ มีกุ้งอยู่ตัวครับ
มีสัก
จะจับไปให้
เคยก็ไม่มีมีแต่กุ้ง
โอ้ยืนนานไม่ได้ครับพื้นร้อนจัดครับ เหยื่อเราหากันแบบนี้เลยครับ เหยื่อสดๆครับ
ไปเลยพี่
โอเค นี่ครับเคยที่ยกยอมาเมื่อกี้ครับเอามาผสมแป้งกรอบแล้วทอดครับ เดี๋ยวจะมีคนทอดให้ดูนะครับ อยู่ริมคลองเอางี้ครับ หากินง่ายครับ แค่ยกยอแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วครับ โอ้ทอดแล้วฟูเหลืองเลยครับโอ้ น่ากินที่สุดเลยครับ ต้องอาศัยช่วงเวลาที่ปลาไม่ช่วยครับ ต้องมา หาอะไรทำกินไปก่อนนะครับ
เชฟบอยครับ
นี่ครับที่ ทอดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ไหนพานทิพย์ลองชิมสิครับ ว่าอร่อยไหม
ยังขาดน้ำจิ้มนะครับ
โอ้ยของดีไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้ครับ เป็นไงครับ
โอ้สุดยอดครับความร้อน
สุดยอด
อันดับแรกเลยครับ
<laughs> ร้อนนะครับ
อันดับแรกเลยครับความร้อน
ช่วงปลาไม่ฉวยครับกี้ยกยอมาเมื่อกี้ ได้เคยครับเอามาลาบเลยครับ ให้พานทิพย์ ลองชิมก่อนครับว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวสังเกตจากสีหน้าครับ
นี่กูตกได้สาม
อืม
เป็นไงครับพาน
อร่อยมากครับมาลองดูนะครับ
อร่อยแบบไหนเผ็ดหรือเปรี้ยวหรือยังไงครับ
เผ็ดครับ
ก็ดูสีสันครับพริกบานเบิกมาครับ ครับวันนี้ผลงานของวันนี้ครับได้ปลา4ตัวครับขอกินครับ ได้ปลาอังเกย2ตัวนะครับแล้วปลากด1ตัวปลาเป็นแก้ว1ตัวครับ ขอกินแล้วครับวันนี้ ขอเป็นกับข้าวครับ ครับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับไม่ทันสังเกตครับตกปลาอยู่ตั้งนานครับเรือจมไปครึ่งลำแล้วครับต้องกลับบ้านก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ